สวัสดีเช้าวันที่ 4 นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปเมืองคาสเบกิกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราต้องนั่งรถใช้เวลาเดินทางไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ที่จอร์เจียนะครับ เป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ระหว่างทางที่เราไปครับก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับ บนภูเขาเริ่มออกเป็นสีแดงๆ สีเหลืองนะครับ สวยงามมากนะครับ ที่นี่นะครับ บางทีเราขับรถอยู่นะครับ เราอาจจะเจอน้องวัวหรือน้องแกะนะครับ เดินบนถนนกันเป็นขบวนอย่างนี้เลยนะครับ น่ารักมากเลยครับแต่ละตัว ตอนนี้เราก็ขับกันมาได้ประมาณเกือบๆชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เราทางมองไปทางขวาเราก็จะเห็นเป็นเหมือน แม่น้ำหรือทะเลสาบนะครับ อันนี้ก็เป็น จุดแวะถ่ายรูปที่แรกของเราวันนี้นะครับ นี่เราเช่ารถมานะครับ กำลังจะไปเมืองคาชเบกินะครับ อันนี้เป็นรถที่เรา ไปนะครับผม อันนี้คือคนขับรถของเรานะครับ คุณจอร์จนะครับ อันนี้เพิ่งมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เขาให้แวะถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยว เราต้องเดินทางอีก ประมาณ ชั่วโมง2ชั่วโมงได้นะครับ กว่าจะถึงที่เมืองสเตพานสมินดานะครับ ถ้าผมเรียกไม่ผิดนะครับ ก็คือที่คาชเบกินั่นเองนะครับ นี่เป็น เหมือนทะเลสาบสวยมากนะครับ น้ำสีฟ้าเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนเขาติดไว้5เจลนะครับ สงสัยถ่ายรูปน่าจะเสียตังค์นะครับ ผมไปสอบถามคนแถวนี้มาแล้วนะครับ ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำซินวาลีนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่เอาไว้เพื่อไปผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในเมืองนะครับ โดยน้ำส่วนหนึ่งในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ จะไหลมาจากแม่น้ำอารากาวีนะครับ และไหลมารวมกันที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ หลังจากเราเสพบรรยากาศชมวิวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปครับ
Ananuri Church.
อ๋ออันนั้นดูดิ นั่งรถต่อมาอีกแป๊บเดียวนะครับ ก็ถึงสถานที่ต่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุด แวะถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้คืออนานูรี Fort นะครับ เป็นป้อมปราการอนานูรีนะครับ ขออภัยครับ ชื่ออนานูรี Fortress นะครับ ป้อมอนานูรีนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 16 นะครับ โดยทำหน้าที่เป็นป้อมปราการนะครับ แล้วก็เป็นปราสาทของราชวงศ์นะครับ ป้อมปราการแห่งนี้ผ่านศึกสงครามมาอย่างโชกโชนนะครับ โดยหนักที่สุดคือปี 1739 นะครับ ชนเผ่าอารากาวีนะครับ ที่เป็นเจ้าของโบสถ์แห่งนี้นะครับ โดนสังหารหมู่นะครับ และตัวป้อมเองก็ถูกทำลายนะครับ เหลือรอดแค่บางส่วนให้เราได้เห็นจนถึงทุกวันนี้นะครับ โดยในอดีตนะครับ ที่แห่งนี้เคยใช้เป็นสถานที่หลบภัยสงครามนะครับ รวมทั้งเป็นที่ฝังศพนะครับ ของเหล่าชนชั้นสูงราชวงศ์ในยุคอารากาวีด้วยนะครับ หลังจากชมความสวยงามภายในโบสถ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าครับ หลังจากนั้นออกเดินทางกันต่อนะครับ ก็จากนี้ไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถึงจุดแวะไฮไลท์ที่สำคัญที่หนึ่งของเส้นทางกูดาอุริเลยนะครับ นั่นก็คือรัสเซียจอร์เจีย Friendship Monument นะครับ หรืออนุสรณ์สถานมิตรภาพรัสเซียจอร์เจียนะครับ ระหว่างทางตอนนี้นะครับ จากที่แห้งแล้งแห้งแล้งนะครับ เห็นแต่ภูเขาสีน้ำตาลสีแดงนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะเห็นภูเขาหิมะแล้วนะครับ มีหิมะปกคลุมนะครับ สองข้างทางตอนนี้คือแบบสวยงามมากครับ ฟินมากเลยครับ แต่เส้นทางเส้นนี้นะครับ มันจะค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็จะลัดเลาะไปตามเขานะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลานานนิดนึงและรถค่อนข้างติดนะครับ นะครับ อยู่ข้างหน้าเรานั่นแหละครับ อีกไม่เกินประมาณ 2-3 กิโลนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้ว อีกอึดใจเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ Russian Georgia Friendship Monument นะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ และเราก็มาเจอหิมะตามที่ตั้งใจไว้จริงๆครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะเจอด้วยครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้สักอาทิตย์หนึ่งยังไม่มีหิมะเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปชมเลยดีกว่า ครับ วิวภูเขาสวยมากนะครับ คือบริเวณรอบๆนี้คือสามารถถ่ายรูปได้หมดเลยนะครับ สวยทุกมุมเลยครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนรัสเซียจอร์เจียโมนูเมนต์ดีกว่าครับ คือน้องม้าที่นี่ชิลมากนะครับ สถานที่แห่งนี้คือรัสเซียจอร์เจีย Friendship Monument นะครับ หรืออนุสรณ์สถานมิตรภาพระหว่างรัสเซียกับจอร์เจียนะครับ โดยตั้งอยู่บนถนนหลวงระหว่างเมืองกูดาอุรินะครับ ไปสู่เมืองคาสเบกินะครับ โดยด้านบนนะครับจะตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบโซเวียตนะครับ ใช้กระเบื้องโมเสสในการบอกเล่าเรื่องราว วิถีชีวิตของชาวรัสเซียและจอร์เจียนะครับ โดยด้านบนนี้นะครับเรายังสามารถมองเห็นวิวของเทือกเขาคอเคซัสได้อีกด้วยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สถานที่เที่ยวแห่งนี้ถือว่าเป็นที่ที่ไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ใครที่มาเที่ยวจอร์เจียหรือมาเที่ยวคาสเบกินะครับ อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันต่อไป EP หน้านะครับ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย